อือฮึ
แปดเก้า สี่บวกห้า สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้า สองบวกสาม ได้ห้า
อือฮึ
แปด แปดดูดิข้อสองไม่มีค่า ได้สิบเอ็ด ได้สิบสอง เจ็ด
ผิด อ๋อถูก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 โอ้ยเก่ง
สามนะ เจ็ด แปดเก้าสิบ ทำไมเจ็ดแล้วเจ็ดแล้วแปดเจ็ดแล้วแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้า สิบ สิบห้า สิบห้าหนึ่งบวกห้าได้หก ได้สี่ ว่ามันไม่มีค่าศูนย์ ห้าบวกสอง
อยู่ให้นิ่งอยู่ให้นิ่ง
แปด ได้สิบสี่ สิบเก้าสี่ แล้ว สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เจ็ดสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่ หกสิบสองบวกสิบ สิบสองบวกหก
อืมข้อนี้ลูกนับใหม่นะ
สี่ อ่าสี่แล้ว ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
บวกไปเก้าไม่บวกสิบนับใหม่
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด แฮ่ มียังด้วย
เท่าไหร่ลูก
สิบสองบวกหก
เท่าไหร่ไม่ข้อนี้ลูกตอบเท่าไหร่
แปด
แปดไม่ได้นะสี่บวกเก้าสี่ใช่ไหม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม อืม
สิบสามเหรอ
สิบสามยางลบอยู่ไหน
ไม่มีหาย
เอาเว้นไว้ค่อยทำถ้างั้นน่ะ
เอา
ไม่เอาไม่ได้มันดำ
สองบวกหก สอง แล้ว สามสี่ห้าหกเจ็ด แปด แปด
ไม่ต้องรีบค่อยๆทำ
สี่บวกเจ็ด สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ด
อืม
หกบวกเก้าหกแล้ว เจ็ดแปดเก้าสิบ